ซ้ำกินได้เด้อครับพี่น้อง อย่าลอกเลียนแบบเลยครับ
สุดยอดเลย ก็คือสุดยอดเลยว่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปายสู่คู่สู่คนนะครับ มื้อนี้กะมาพบพ้อกันอีกคือเก่าครับ กับผมบ่าวหน่อยหลอยกินนะครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินกับไส้กรอกอีสานครับ ประมาณ เอ้า <laughs> แมวอยากนำ จักไม้บุครับ 10 กว่าไม้นี่แหละครับพี่น้อง ไปพ้อในตลาดเห็นเพิ่นขายเบิ่งพี่น้อง โอ้ ใหญ่ๆ เป็นตาแซ่บหลาย แกล้มกับลูกโดด ผักกับผักแกล้มแบบเต็มถาดเลยครับพี่น้องมื้อนี้ เอ้า นี่ก็เพิ่นแถมมาให้ เป็นกะหล่ำเนาะครับ กะหล่ำซอยครับ เอาพี่น้อง บ่ต้องเว้าหลายอย่าห่างนะครับ ก่อนสิลงมือกินก็อย่าลืมฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมบ่าวหน่อยหลอยกิน และก็น้องเนย แล้วก็สาวน้อยร้อยเอ็ดด้วยนะครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับพี่น้องเอ้ย สำหรับการติดตามและก็การรับชมนะครับ แรงใจกำลังแรงใจเนาะครับ สิได้เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปครับ น้ำจิ้มอยู่ทางด้านหลังครับพี่น้อง น้ำจิ้ม เบิ่งเอาน้ำจิ้มพี่น้องมันก่อน น้ำจิ้มก็แบบ อู้ หอม
หอมจริง
แซ่บ คำแรก จิ้มน้ำจิ้ม น้ำจิ้มก็อยู่ข้างหลังเนาะ
มา มาตัวนี้
เอาไป หอม
เอาไป เอาไป ไหน อ่ะ
แซ่บครับ
นั่นแม่ก็อยาก
น้ำจิ้มพี่จะอยู่ข้างหลังเนาะ
เอามาพริกมา
ลูกโดด
อันนี้ข้างล่าง ข้างล่าง
น้ำหอมกินมันสิแสบท้อง ห้องท้องคนหลายๆ
มาว่ามันทำไมจาน
ครับนะ บ่ได้กินทั้งแล้ว กำลังฮ้อนๆ เลยครับพี่น้อง แกมกับขิง เข้ากันหลายเลยครับพี่น้อง
อืม
ลูกละคำ
อืม เป็นยังไงเอ้ย
ครับ
ขาดอย่างเดียวพี่น้อง ข้าวฮ้อนๆ ลืมเอาข้าวมานำ ลูกโดดต้องใส่ครับ เอาก่อน เอา จิ้มแจ่วก่อน
อืม
โคตรได้เลยครับ แซ่บ
ง่ายมันละบ่ อ่ะ บุ้ย
บ่ถึงบ่
ยับเข้ามาอีกทีละลูก
บ่ถึงบักพริก
อ๋อ
ได้มาหน่อยนะ
บักพริกบ่เผ็ด บ่เผ็ด บ่เผ็ด บ่เผ็ด
อืม
บักพริกบ่เผ็ดดอก
นั่งกินมื้อข้าวกัน กินกับ
กับแหนมกับ
พริก
บักพริกกินกับอันนี้บ่ กับของเข้ากันเนาะ นี่นั่นเข้ากัน บ่พริกนี่บ่เผ็ดปานใดเว้ย
อืม นี่ อืม ผักก็กรอบดีเนาะ อืม อืม อืม
เพิ่นย่างแบบสดๆใหม่ๆเลยพี่น้อง
อืม
ถึงอยู่นะ
อืม โคตรแซ่บเนาะ
บ่ถึงติ
เมนูนี้เนาะ อืม นี่ติล่ะ อุ้ย เดี๋ยวเอาผักห้องก่อน ด้วย มันแซ่บเลยเว้ย แม่แกงก่อน อืม อืม
มันได้แบบน้อยๆ
อืม
อืม เนี่ย
อืม
เห็นไหม
มันหวาน <laughs> คันกินแล้วบ่อันนี้สิกินอยู่ อืม นี่แหละบ่สะอึกนะ
เอานี่ตัวนี้ ตัวอ่อน สังเกตเบิ่งตัวไหนนี่ สังเกตเบิ่งให้หมด มันตรงกลางมันกำลัง อ่อน กินเบิ่งกันบ่เสือ แต่จะกินหลายเลยล่ะ คันขึ้นว่าพริกเผ็ด เผ็ดทุกพริกครับ แต่ว่าสิเผ็ดน้อยเผ็ดหลายกะ <laughs> ก็แล้วแต่พริก พริกอ่อน ก็บ่เผ็ด พริกสุกก็เผ็ด
อุ้ย
มา มาป้า ได้ไส้กรอก
ไส้กรอกมัน
บ่แม่นลูกชิ้น ไส้กรอกมึง เข้ากันกัน ป้าแล้วมาตรวจ <coughs> เอ้า มา มา เลาะเรียนตรวจสถานการณ์ เอาบ่ เอาอยู่บ่ รู้สึกว่ามันแสบ มันแสบย้อนขิงเลย
มา
ที่กินแต่ขิงซื่อๆก็แสบ ออกหวานๆ ออกหอมๆ หวานๆ ลองเบิ่ง น้ำจิ้มมันก็โคตรแซ่บ
มันหอมๆ ลูก ตอบบ้าง
คำนี้เอา
นี่เลย
สามคำ โอ้ สามลูก
มา
โอ้ เผ็ดแหละ
หอมขิงอีหลี
อย่ากินหลายเผ็ดบ่แซ่บ บ่ดี เดี๋ยวโรคกระเพาะสิถามหา
มันก็เพราะมันเป็นแบบว่า มันชอบกินเผ็ดแล้วเจ็บท้องบ่
แม่น มันสิแสบท้อง
เบิ่งพี่น้อง ลูกโดดเต็มถาด เอ้า มีหอด เบิ่ง
อืม
ซ้ำกินได้เด้อครับพี่น้อง อย่าลอกเลียนแบบเด้อครับ
สุดยอดเลย อืม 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 ก็คือสุดยอดเลยว่ะ อืม
เสียงนกกำลังมา
เช้ากินแล้วรู้สึกเผ็ด
อืม
มากินตอนนี้
เนาะ เหลือสองไม้ เหลือไปสิเอา ก็บ่เอาก็มาพี่
อืม
โอ้ ของแท้ ของแท้ ผัก เอาอีกบ่
อืม
เนี่ยบ่ แซ่บเนาะ กำลังฮ้อนๆ ใส่กับน้ำจิ้มแซ่บๆ
แบบแซ่บเนาะแม่เนาะ อืม
ตำลูกโดดเผ็ด
อืม อืม นี่ โอ้ย นี่แหละค่ะ อืม
ก็ไม่หรอก
อืม
ไม่เอา
กัน
ไม่เอา
อืม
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 น้องเนย
อืม
เอาผู้ละก้อนพอดีเลย ฉันเอา
น่ะ
ตอนเกรงใจครับพี่น้อง
อุ้ย เอาน้ำจิ้มก่อน
อืม
อืม
เรื่องครับ
อันนี้เอาหน่อย
อืม
อืม อร่อยมาก
อืม
คือแซ่บแท้เมนูนี่ อย่างคัก
พอดีอิ่มครับพี่น้อง บาดเนี่ย เมนูนี่เป็นยังไงล่ะ
โคตรแซ่บ
เมนูโคตรแซ่บ
โคตรแซ่บเลย
ได้เวลานกเข้าฮังแล้วนะครับ ปกติก็สิมาสิค่ำๆ ส่ำนี่ แต่ว่ามื้อนี้ก็มาไวกว่าทุกมื้อ เพราะก็ได้ยินเสียงนกเข้าฮังครับพี่น้อง แล้วครับพี่น้อง สุดท้ายนี่ก็คือเก่านะครับ เอามาฝากพี่ตอนน้องพอหอมปากหอมคอ ก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับผมบ่าวน้อยและกินและก็น้องเนยแล้วก็สาวน้อยร้อยเอ็ดนำเด้อครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ สำหรับการติดตามและก็การรับชมนะครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับผม